สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาที่ร้านคาเฟ่นะครับอันนี้ก็จะเปิด 9 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่งตอนเย็นนะครับร้านหยุดทุกวันพุธ เป็น Early Hour นะครับ ไป โอ้ <laughs> สำหรับลูกค้า1 ชั่วโมงอ๋อนี่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่งนะครับ ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มอื่นเข้ามาห้ามนำสุนัขเข้ามา ห้ามสูบบุหรี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะ เดี๋ยวเรา เข้าไปชม มันจะเป็นแบบ ร้านกาแฟที่เป็นสวนๆหน่อยๆนะ อ๋อเนี่ยอยู่ด้านในอุ้ย <laughs> ดูหน้า ดูหน้า หน้าน้อง อ๋อเนี่ยแบบมีที่นั่งพักผ่อนอะไรต่างๆนานาอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปชอบก่อน เดี๋ยวดูทุกคนเดี๋ยวดูเมนูก่อน โอ้เนี่ยมีชาเขียวปั่น <laughs> ชาเขียวปั่นด้วย มีลาเต้หอมๆก็70-80พวกปั่นก็ประมาณ100กินชาเขียวปั่นดีกว่าเนาะ ชาเขียวปั่น อ๋อนี่ข้างหลังมีขนมนมเนยด้วย ชาเขียวปั่นแล้วก็มีแบบเป็น ขนมเดี๋ยวเราไป เลือกเนี่ยเดี๋ยวต้องไปสั่งด้านในนะครับ คนบรรยากาศเราสั่งแล้วนะเดี๋ยวเรารอ อ๋อนี่เขามีแบบเป็นสวนป่าอะไรเงี้ยเนาะ น่ารักอ๋อด้านบนก็มี เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อน หาที่นั่งเดี๋ยวลงมาถ่ายรูปอ๋อได้แล้ว พาไปเดินดูด้านนี้นะทุกคน ที่เขาบอกว่ามีเป็น อันนี้ด้วย เนี่ยมาถ่ายรูป น่ารักจัง <laughs> อู้ อู้ อู้มาถ่ายรูปอู้แดด <laughs> อ๋อเนี่ย เป็นแบบอยู่ใกล้ๆกับ ขนส่งนะครับอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับขนส่งแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับเขาบอกโมอยู่ใกล้มอราชภัฏอะไรเงี้ยนะ โอ้ยเนี่ยมีน้องปิ่งน้องเป็ดอะไรเนี่ยคนเขาก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปบ้าง เดี๋ยวเรา ขอถ่าย บรรยากาศกันนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องแบบ มีเก็บบรรยากาศด้วย โอ้สวยมาก อ่ะ แล้วก็ เนี่ยหุย เดี๋ยวเราไปเล่นกับน้องเป็ดกัน น้อง น้องเป็ดเยอะแยะเลย นี่ดูตรงนี้ <laughs> น้อง น้องกุ๊ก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  <laughs> เฮ้ยเป็ด เป็ด น้องเป็ดน้องเป็ดน้องเป็ดเดี๋ยว ถ่ายรูปน้องเป็ดก่อนน้องเป็ดก่อน ถ่ายรูปน้องเป็ดก่อน เรียบร้อย จะไปท่านต่อ อ๋อ เป็ดไม่กลัวคนเลยนะกับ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  อุ้ยปลา <laughs> มีปลาเล็กด้วยอ่ะ โอ้ปลาแบบเยอะมากเลย ดู ให้ดูใกล้ๆ <laughs> เห็นปลาไหม อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ด้านนี้มีอะไร มันเป็นแบบคาเฟ่เป็นสวนนะมานั่งพักผ่อนชิลๆได้นะครับนะทางด้านนี้ที่เราแบบว่ามาเห็นไหม ดูน่ารักมาก อู้บรรยากาศชิลมาก มาเดินเล่นได้ โอ้ เห็นไหม อ๋อด้านนู้นก็เป็น อันนี้เหรอ ให้ดู ลองดูด้านนี้ อ๋อเนี่ยเขาทำเป็นแบบน้ำไหลไปเรื่อยๆนะ ชิลมากเลย บรรยากาศดี เห็นไหม คือ สวยดี ให้ดู แล้วก็ ถ่ายรูป แชะ อ๋อนะอันนี้น่าจะเป็นแบบ คาเฟ่ มีชื่อเสียงของที่นี่อยู่นะ เพราะว่า เนี่ยเขาก็ ชิลๆมานั่งแบบพักผ่อนนู้นตรงนี้ทำไมตรงนี้น้ำดำ แล้วก็ตรงนู้นน้ำใส สะพาน เรามันมีชั้นล่างกับชั้นบนเรานั่งอยู่ชั้นบนนะครับก็จะแบบมาถ่ายแล้วก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศก่อนว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างสวยดี ดู น่าจะประมาณนี้นะ มีน้องเป็ดน้องเป็ดเล็กๆเป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับถ้าใครสนใจก็ลองมาแบบท่องเที่ยวได้นะน้อง เดี๋ยวเรา หลังจากที่ ด้านล่างเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะแบบขึ้นไปนั่งดื่มชาเขียวกินเค้กของเราแล้วนะแล้วก็เราก็อาจจะไปสถานที่อื่นๆเพิ่มเติมมันก็จะมีประมาณนี้แหละ เหมือนประมาณว่ามา นั่งพักผ่อนมานั่งเล่นนะครับแล้วก็มาดื่มอะไรเงี้ยมาชมธรรมชาติบางทีแบบถ้าเราอยู่ในเมืองเราก็จะเจอแต่ตึกต้นไม้อะไรอย่างงี้เจอตึกพวกแบบ รถติดอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องปลีกเวลาในการที่จะออกมาแบบพักผ่อนอย่างนี้บ้างนะ ดีมากเลย อยู่ในเมืองด้วยนะ มาแบบมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยรถแกร็บมาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ารถแดงอาจจะไม่ได้ผ่านแถวๆนี้เราต้องจ้างรถแดงมาต่างหากนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวขอตัวขึ้นไปดื่มเครื่องดื่มด้านบนนะครับ